ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ 3 อาทิตย์ จะบอกว่าคลอดกันเกือบครบทุกกรงแล้วครับ สวัสดีครับ ผมต๋อง My Home My Zoo ครับ วันนี้พาเพื่อนๆเนี่ยมาดูบุชเบบี้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากครั้งก่อนที่ผมพาเพื่อนๆมาแอบดูลูกบุชเบบี้ในบ้าน แล้วก็พอเรามาแอบดูกรงด้านนอกเนี่ยเห็นว่ายังไม่คลอดเลย ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ 3 อาทิตย์ จะบอกว่าคลอดกันเกือบครบทุกกรงแล้วครับ มาเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูว่ามีกรงไหนที่คลอดลูกแล้วบ้าง และก็ยังมีตัวที่วันนี้พร้อมหยิบออกมาป้อนต่อแล้ว มาเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันครับ มาครับ ก็กรงที่คลอดนะครับ จะมีกรงด้านบนเนี่ยครับ 1 2 3 มีลูกหมดทุกกรงเลย แล้วก็กรงด้านล่าง ก็จะมี2กรงครับ ก็คือกรงนี้ นี่ กรงนี้ แล้วก็กรงริมสุดด้านนี้ มีลูกอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ยังเพิ่งคลอดได้ไม่นานครับ มาเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาแอบดูว่าเจ้าเด็กๆเนี่ยตัวขนาดไหนกันแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ก็ถือโอกาสเช็คเด็กๆด้วยนะกรงนี้ประมาณ 2 สัปดาห์ครับ ยังตัวจิ๋วอยู่เลย เดี๋ยวไปดูกรงต่อไป กรงนี้ก็จะอายุใกล้ๆกับกรงข้างบนเมื่อกี้ครับ ไม่อยู่ นี่อยู่ฝั่งนี้ อันนี้แต่ว่ากรงนี้หนึ่งตัวเริ่มใหญ่แล้วครับ ขนเริ่มฟูแล้ว เห็นไหม กลางวันนี่เขานอนอยู่นะครับ ผมก็จะไม่กวนเขามาก แล้วก็จะมีกรงริมสุดนี้ครับ กรงริมสุดนี้ผมยังไม่เปิดดูเขานะ เพราะว่า เขาเพิ่งคลอด ลูกเขายังเล็กอยู่ ยังไม่อยากไปรบกวนเขา ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกรงชุดที่ผมเนี่ยจะแยกออกมาป้อนแล้วนะครับก็จะเป็น2กรงนี้ด้านบนกรงข้างหลังผมกับกรงริมนี้ จะมีกรงข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นลูกแฝดนะ เป็น2ตัวเป็นเพศผู้ แล้วก็ส่วนกรงริมนู้นเป็นตัวเมีย กรงนั้นมีลูกโทน1ตัว มาเรามาแยกเขาออกกันครับ มาแล้วก็อีกกรงหนึ่งตรงนี้ลูกแฝดนะ โอ้ยโทษเปิดแรงไปหน่อย ขอลูกหน่อยครับ ก็แยกเด็กๆเรียบร้อยแล้วครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันครับ นี่ครับก็แยกเด็กๆออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเอามาอนุบาลครับก็จะฝึกป้อนจนกว่าจะกินเก่งครับถึงจะย้ายบ้านได้คือตอนนี้เด็กๆพวกนี้ก็จะมีคิวจองหมดแล้วนะครับก็คือสำหรับคนที่สนใจเด็กๆแบบนี้ ก็ต้องมีการจองนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ออกไม่ทันความต้องการเพราะว่า เขาไม่ได้มีลูกเยอะเท่าไหร่ออกครั้งหนึ่งก็ตัว2ตัวครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยบุชเบบี้น่ารักน่ารักแบบนี้ครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook My Home My Zoo ครับหรือว่าอาจจะเป็น Line at My Home My Zoo ก็ได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณครับ